สวัสดีครับ ผมเคนจาก Channel Ken Bluesman นะครับ วันนี้นะครับผมวันที่เอ่อวันนี้วันที่อะไหรสองเดือนกุมภาพันธ์หกสี่นะครับผมวันนี้นะครับวันวันที่ผับบาร์นะครับแล้วก็ร้านอาหารมาเปิดตามปกตินะครับโรงเรียนเปิดด้วยนะวันนี้นะครับเป็นวันที่พูดง่ายๆคล้ายๆเปิดก็เหมือนกับเขาคลายล็อกดาวน์แล้วนะครับปั๊บ feeling อย่างนั้นเลยนะก็จะให้เห็นผู้คนเยอะแยะมากมายเลยในวันนี้นะครับเราจะเริ่มถ่ายจากช่วง เทอร์มินอลตรงวงเวียนปาโลมานะครับผมไปที่หาดชายหาดพัทยานะครับ ดูที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับผมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อติดตามข่าวสารและคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรานะครับ ไปกันเลย ถึงโรงแรมสั่งปิดแล้วครับผมแต่ว่าดุสิตธานีก็ยังขายอาหารและปาท่องโก๋เป็นปกตินะครับก็พนักงานจะได้มีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัวนะครับผมการที่ผู้บริหารมาช่วยเหลือพนักงานนะครับทำให้พนักงานอยู่ได้ในช่วงวิกฤตโควิดนะครับแล้วก็สามารถทำให้เขาพยุงครอบครัวเขาได้ไปต่อไปนะครับ ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่หน้าโรงแรมอมรินะครับ ตรงนี้คือบริเวณชายหาดพัทยานะครับผม ปกตินะฮะจากครั้งก่อนที่เรามาถ่ายตอนช่วงกลางวันของพัทยานะฮะ ก็จะปิดปิดร้านค้าร้านอาหารปิดหมดนะครับผม วันนี้ก็จะเริ่มมีบางร้านค้าเริ่มเปิดแล้วนะครับผมร้านอาหารบางร้านเริ่มเปิดแล้วนะ ก็จะเริ่มมีนักท่องเที่ยวนะครับผมมาจับจ่ายใช้สอยกันบ้างแล้วนะบางส่วนนะฮะ เริ่มมีคนมาเที่ยวบริเวณหาดพัทยาแล้วนะครับ บาร์ก็จะเริ่มเปิดแล้วนะเห็นไหมฮะมีผับร้านกาแฟกาแฟครับเริ่มเปิดแล้วฮะเห็นไหมฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงหน้าโรงแรมสวินปาล์มนะฮะ บรรยายเลย
ตอนนี้เราอยู่เส้นเลียบหาดนะคะ นี่ผับบาร์เปิดให้บริการกันแล้วนะคะ เวลาปิดไม่เกินห้าทุ่มนะคะ เริ่มมีฝรั่งมีชาวต่างชาติมานั่งมานั่งชิลกันแล้วนะคะ มีลูกค้ามานั่งกันแล้วนะคะ นี่ก็ช่วยทำให้ คนที่มาทำงานที่พัทยามีรายได้นะคะ ได้กลับไปส่งให้ครอบครัว ตอนนี้เราอยู่หน้าสภ.เมืองพัทนะคะ เขามีแจกข้าวค่ะ วันนี้เขามีแจกข้าวนะคะ คุณตำรวจเขาก็มาช่วยอำนวยความสะดวกนะคะ มีทั้งตำรวจมีทั้งเทศกิจมาจัดระเบียบไม่ให้คนแออัดกันนะคะ การมาแจกอาหารพวกนี้ก็ช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดได้ เพราะว่าเขาก็ บางคนอ่ะไม่มีตังค์จากเงินเดือนหางานทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ยเขาก็ได้ อาหารไปประทังชีวิตอีกมื้อหนึ่งหรือว่าไปแบ่งปันกับคนในครอบครัวนะคะ โซนฝั่งซ้ายมือนะคะ ด้านนี้เป็นเซ็นทรัลพัทยาบีชนะคะ ก็มีการออกร้านมีของขายหน้าห้าง คนมาจับจ่ายใช้สอยเป็นการกระจายรายได้ค่ะ เราจะขับไปดูเรื่อยๆนะคะ มีแม่สีเรือน
รถรถใครเห็นรถเข็นด้วย
อ่า ตามชายหาดตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาเดินเล่นบางตานะคะ ก็ยังดูโล่งๆ คนยังไม่ค่อยเยอะ บนท้องถนนรถก็ยังไม่ติดนะคะ เพราะว่า ส่วนมากคนที่มาใช้จ่ายตอนช่วงนี้ ก็ยังเป็นคนที่ยังอยู่ในพื้นที่ชาวต่างชาติที่อยู่ในพัทยา คนไทยที่อยู่ในพัทยานะคะ อยู่ในชลบุรี ก็มาใช้จ่ายกัน เพราะว่านักท่องเที่ยวเขาก็ยัง ไม่ค่อยกล้าเดินทางออกนอกจังหวัดนะคะ ตอนนี้มีการยกเลิกด่านตรวจวัดไข้ในจังหวัดชลบุรีแล้วนะคะ อันนี้ก็ของโรงแรมเคปดารานะคะ เคปดาราเขาก็ออกบูธนำขนมเบเกอรี่อาหารมาขายนะคะ นี่ Food and Drink นะคะ เปิดแล้วนะคะ พอบาร์เปิดเดี๋ยวทุกอย่างสถานการณ์ก็จะค่อยๆคลี่คลายกลับมานะคะ ผู้คนก็จะเริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติค่ะ มีร้านค้ามาเปิดกลับมาเปิดนะคะ บางเจ้าก็ยังเป็น ขายตึกให้เช่าอยู่นะคะ รถโล่งมากๆเลย ปกติต้องมีรถทัวร์ รถที่แบบนักท่องเที่ยวจากจังหวัดอื่นๆมาเที่ยว แต่นี่คือเป็นรถที่วิ่งแบบภายในจังหวัดซะส่วนใหญ่นะคะ การคมนาคมในชลบุรีพัทยาตอนนี้คือ รถโล่งขับสบายมากๆเลยจากแต่ก่อนต้องคอยกระดึบกระดึบไปทีละหน่อยนะคะ ตอนช่วงเศรษฐกิจขาลงตั้งแต่ปี ห้าเจ็ด มาเรื่อยๆ ก็ยังไม่ดูเงียบเหงาเหมือนช่วงโดนโควิดแบบนี้เลยนะคะเนี่ย ตึกหลายๆตึกธุรกิจหายไปเยอะเลยนะคะ โอ้ for sale for rent นะคะ ร้านขายจิวเวลรี่ ส่วนตรงนี้ยังดูโล่งๆร้างๆ คำว่าร้างในที่นี้หมายถึงว่าเป็นคำเปรียบเทียบนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีคนอยู่เนาะ แต่ว่ามันดูแบบร้างจากที่คนพลุกพล่านร้านค้า ธุรกิจเปิดกันทุกๆห้อง แต่ว่าตอนนี้มันดูแบบเปลี่ยนไป มันปิดไปกันเยอะค่ะ นี่นะคะร้านนวด พนักงานนวดก็นั่งกันเต็มหน้าร้านเลยนะคะ ยังไม่ค่อยมีลูกค้ามา ร้านนวดก็ต้องรับนักท่องเที่ยวถ้าเน้นจำนวนใช่ไหมแต่ว่านี่ไม่มีชาวต่างชาติ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลย นั่งเล่นมือถือกันใหญ่เลย ตอนนี้คือหน้า walking นะคะ ปกติหน้า walking เนี้ย ล็อกที่เขาปล่อยเช่ามันจะไม่ว่างเลยอะต้องเปิดตลอด คนต้องเดินยั้วเยี้ย แล้วก็แบบขับช้าๆ ให้ถ่ายวิดีโออย่างนี้ได้เลยนะคะ เอ่อ walking นะคะ เขาก็จะเตรียมปรับโฉมใหม่เนาะ Neo พัทยา เป็นพัทยาโฉมใหม่ เดี๋ยวเขาจะเตรียมตัวปรับ เขาก็เริ่มปรับปรุงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เข้าไปวิ่งได้นะคะใน walking แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปจอมเทียนขับไปเรื่อยๆ ให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูสิตรงร้านค้าฝั่งขวามือที่เราเลี้ยวตามถนนมาตรงหน้า walking นะคะ ก็ยังปิด แต่ว่าร้านพวกนี้เขาส่วนมากจะเน้นเปิดกลางคืน แต่กลางวันนะคะ มันก็ไม่น่าจะเงียบอย่างเงี้ย ไม่น่าจะปิดอย่างเงี้ย ร้านนวดกลับมาแล้ว ตรงนี้ต้องขับเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นแยกไฟเขียวไฟแดงเนาะเดี๋ยว เผื่อรถเขาสัญจรกันเราขับช้าๆเดี๋ยวจะโดนด่าเอานะคะ อ่าขับตรงไปเดี๋ยวเราจะไปขึ้นเส้นเขาพระตำหนักนะ โอ้ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นพวกร้านอะไรนะเคน
แล้วขายพวกของฝากของที่ระลึก
ขออ่าแล้วก็มีทัวร์จีนมาลงซื้อของฝากกันเนาะ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นร้านนวดด้วยตรงเนี้ยแต่ตอนนี้ค่ะคือแปะป้ายให้เช่า แล้วก็ขายตึกเยอะมากๆเลยนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ช่องเราอัปเดตด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าเลียบชายหาดจอมเทียนนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ตรงนี้มันเงียบมากเลยอ่ะ จากที่มันคึกคืนอ่ะ ไฟเขียวแล้ว เลี้ยวขวาตรงนี้เราจะไปบาลีไฮนะคะ เราอยู่แยกพระตำหนักค่ะ